สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผมโอวิทยวัฒน์นะครับกับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น นาคราชนะครับเราคือปรมัยเมศวรนะครับรายการที่จะมาพูดคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ แล้วก็อาจารย์มีเคล็ดลับเทคนิคดีๆ ง่ายๆ ที่คุณสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับชีวิตประจำวันด้วยตัวคุณเองนะครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวก่อนเข้าไม่มีคนถามใช่ไหมว่ารายการเราหายไปไหน
ครับผม
2-3 อาทิตย์
อ๋อครับถามมาเยอะครับ
ตอบให้ตอบป่ะ
อาจารย์ตอบหน่อย
ขี้เกียจครับ
<laughs> ผมอุตส่าห์บอกว่าอาจารย์ติดธุระ
ไม่ติดธุระคือขี้เกียจอ่ะมันเอาขี้เกียจนะคนเราถ้าไม่มีอารมณ์พูดนะ มันเหมือนศิลปินนะโอ้ถ้ามึงวาดภาพเนี่ยถ้ามึงไม่มีอารมณ์มึงวาดไม่สวยหรอกอย่างเงี้ยไม่อยากจะคุยกับใครไง
อืม ครับ อ่าฮะ ครับ
เราอยากจะอยู่กับเมียเราไงเราก็แบบไม่เอาดีกว่า
ครับ อ่าฮะ
เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันเดี๋ยววันนี้นึกสนุกเลยโทรช่างกล้องโทรต่างๆเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
จะมาวันเนี้ย
อืม
11 โมงแล้วกัน ประมาณนี้นะ
<laughs> เราทุกคนก็ต้องมาทันทีทันใด
แน่นอนอยู่แล้วเราทำอะไรไม่มีการลืมไม่มีการนัดล่วงหน้า
นะฮะ ทีมงานเราทำงานด้วยความรวดเร็วมากครับครับผมอ่ะเข้าเรื่องครับอาจารย์
มาตอนนี้เข้าเรื่อง
ตอนนี้กระแสที่เรากำลังคุยกันในกลุ่มในเรื่องของวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของคนเยอะมาก คือหลวงพ่อผินะ
นะคือมันอย่างนี้โอ้ต้องเริ่มต้นก่อน
ครับผม ครับ
คือคนในกลุ่มปรมัยเมศวรเนี่ยบางคนไม่รู้จักหลวงพ่อผินะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ใฝ่ในการหาวัตถุมงคล
อ่าครับ ใช่ใช่
ทีนี้ตอนหลังเองสังเกตไหมในกลุ่มเนี่ยไปคุยให้ฟังเยอะ คือมันเกิดจากคำถาม
ครับผม ครับ
หลายๆคนถามเข้ามาว่าอาจารย์ ตัวอาจารย์เองอาจารย์นับถืออะไร
อืม
เห็นอาจารย์อธิบายฉากอ่านตอนเลย
ครับ
เราก็บอกว่า หลวงปู่หลวงพ่อที่กูนับถือเนี่ยองค์แรกเลยคือหลวงพ่อกวยชุตินทโล
ครับ
ในการจบโรงเรียนมาเลยนะแล้วแขวนองค์แรกท่านแล้วทำให้มีกินมีใช้เนี่ยคือท่าน
ฮะ ฮะ
พร้อมกับขายท่านกินด้วยแบบไม่อายเลยคือเมื่อก่อนเปิดร้านพระเครื่อง
<laughs> ครับ ครับ
สอง พ่อสร้อยพ่อใหญ่สวง
ครับ
แต่พ่อใหญ่พ่อใหญ่สวงนี่จะมาหลังหลวงพ่อพินะ
อืม
หลวงพ่อพินะตอนนั้นรู้จักจากเด็กคนหนึ่งที่มาเรียนมหาวิทยาลัยแล้วมันมาเล่าให้ฟังโอ้
ครับ
แล้วมันเอาวัตถุมงคลอย่างหนึ่งมาให้ดูแบบด้านหนึ่งอ่ะเป็นดาว5แฉกด้านหนึ่งอ่ะเป็นดาว8แฉกกูก็ยังด่าไปโทษนะโทษนะครับ เอาสไตล์แบบพูดนะ
ครับ
วัตถุมงคลเหี้ยอะไรวะ
อืม
8แฉก5แฉกไม่มีหาเลยจะสร้างกันแล้วมั้ง
ครับ
ก็มันพูดพยายามพูดสาธยายแบบดีอย่างงู้นดีอย่างงี้กูก็ไม่ฟังอ่ะอ๋อก็เอามันก็กลับ
อืม
คือตอนนั้นที่เด็กคนนี้รู้จักกันเพราะกูเขียนหนังสือ
อ่าฮะ
หนังสือนิตยสารอยู่2เล่ม
ครับ อ่า
ก็ แล้ววันหลังมันมาอีกมันก็มาคุยเรื่องความรู้เรื่องว่าตอนนั้นเราไปศึกษาตอนนั้นเป็นหมอผีอยู่รู้ใช่ไหมล่ะ
อืม <laughs> ครับครับ
มันก็มาศึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาแล้วก็มาคุยแล้วมันก็คุยอีก
ฮะ
เริ่มอ่อนลงเว้ยเริ่มฟังมันก็เล่าพิจารณาเรื่องต่างๆปุ๊บพอมันกลับไปปุ๊บก็เอารูปพ่อตั้งเลยกูจุดธูป16 ดอกของพ่อท่านแน่จริงนะวัตถุมงคลของพ่อนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงอย่างที่ไอเด็กคนนี้มันพูดนะ
ครับ
ขอฟรีดวงให้มาให้ที่บ้านแล้วกัน
อืม
เอาฟรีนะ
ครับ
ก็ไปไอเด็กคนนี้มาอีก มาคราวนี้แบบเนี่ยอาจารย์ผมให้อาจารย์ลองผมให้อาจารย์ฟรีเลยเอาไปลองดูเป็นดาวรูปไข่เนี่ยเป็นประกบสองด้าน
อ่าฮะ
เห็นเขาว่าเป็นดาวยุคแรกตอนนั้นยังไม่มีความรู้ใช่ไหม
ครับ
แม่งเลี่ยมทองพร้อมเลย
อืม
พอได้มาเจ็บปุ๊บเริ่มขอ หลอนด้วยทีนี้
ครับ
หลอนขอนู่นได้ขอนี่ได้ขอนั่นได้ก็เริ่มศึกษาประวัติ
อืม
แล้วตอนนั้นออกมาทำหนังสือนิตยสารเองไม่ต้องบอกนะว่าอะไรนะตอนหลังก็ยกให้คนอื่นเข้าไปแล้วรักเขาอ่ะยกให้เขาไปแล้ว
ครับ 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 <laughs> ครับครับ
เขียนประวัติหลวงพ่อฉบับแรกเนี่ยจากคนไม่รู้จักดาวเลยโอ้จากเมื่อก่อนให้กันยี้เนี่ยขึ้นเป็นหลักหมื่นก่อน
ครับ
แล้วตอนนั้นท้ายคนล่างกูจะประกาศรับซื้อเลยดาวยุคแรกกูซื้อไม่อั้นทุกราคา
อืม
พอหนังสือนิตยสารฉบับเมื่อก่อนหนังสือกูที่ทำออกมาออกรายเดือน
ครับ
พอเดือนที่สองออกตูมปุ๊บจากหมื่นขึ้นหลายหลายแสนเลยตอนนี้ดังเลย
อืม ครับ
ตอนนี้มันมีคำพูดของหลวงพ่อสมัยก่อนท่านพูดไว้ครั้งนึงมันมีจดหมายเขียนไว้เลยนะแต่ไม่บอกว่าอยู่ที่ใครนะ
ครับ
หลวงพ่อแกบอกว่า หลังจากเราสิ้นไปแล้ว วัตถุมงคลของเราจากเก๊ จะกลายเป็นแท้
อืม
จากแท้จะกลายเป็นเก๊
ครับ
ซึ่งขณะนั้นมันเริ่มแล้วเราหยุดเลยกูหยุดเก็บ ตอนหลังแล้วแกก็มีอีกข้อนึงที่บอกว่าหลังจากสังขารเราออกจากปัจจัยเจดีย์แล้วตามคำสั่ง10 ปีให้หลัง
ครับ
ความจริงจะปรากฏ
อืม
ต่อไปของของเราแทบพลิกแผ่นดินหาก็จะไม่เจอจะมีค่าดุจเพชรดุจทอง
อืม
เข้าใจป่ะ
ครับ
ตอนนี้เราเริ่มมาเก็บแล้วเริ่มคุยให้ในกลุ่มก็คือเกิดจากคำถามอย่างที่เท้าความว่า อาจารย์มีวัตถุมงคลไหนไหมเราเสียเงินบูชามาแล้วบูชาแล้วเรามาขอแล้วมันช่วยให้เราผ่านพ้นได้ในสิ่งต่างๆที่เราต้องการกูตอบไม่คิดเลยโอ้ว่ามีแต่แพง
อืม ครับ
คือหลวงพ่อผินะปิยธโรวัดสนมลาววัดสนมลาวนี่เป็นวัดสุดท้ายสุดที่ทำมาทิ้งสังขารนะจริงๆหลวงพ่อสร้างวัดมาทั้งหมด30
อืม
วัด
โอ้โห
วัดแรกที่สร้างคือวัดฤาษีสร้างในพม่า
อ่าฮะ
เข้าใจไหมแล้วดาวของท่านเนี่ยดาวยุคแรกจะเป็น2 แผ่นประกบ
ครับ
มันมีหลายพิมพ์เขาก็ไปเรียกกันไปนะจอมพลนายพลนายร้อยนายสิบนายพันก็เรียกกันไป แต่เวลาฉันเล่นฉันแยกกันไป2 อย่างโอ้ยุคต้นก็ยุคปลายยุคปลายก็คือดาวมงคล
ครับ ครับ
ยุคต้นก็คือที่ใส่ของที่ว่าเห็นง่ายแต่เอายาก
อืม
คือของของพ่อเนี่ยใส่วัตถุอาถรรพ์และดาวของหลวงพ่อเนี่ยก็จะใส่แร่
อืมครับ
ข้างในจะอุดเม็ดกันฟ้าผ่าเพราะว่าที่วัดสนมลาวมันเป็นเขาแล้วมันมีแร่เยอะฟ้าผ่าบ่อย
ครับ
นะ การเสกของหลวงพ่อเนี่ยน้อยคนนักที่จะรู้ว่าหลวงพ่อแกเสกด้วยพลังจักรวาลนะโอ้แกเสกด้วยอาบด้วยแสงสุริยันจันทรานะ
ครับ
แต่บอกในโลกนี้ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์เนี่ยอยู่ภายใต้แกนของจักรวาลและแกบวกด้วยพลังจิตคาถาอาคมด้วย
ครับ
ตอนนั้นฉันใช้กับแฟนเนี่ยโอ้2 ปีเต็มเกือบ3 ปีหลวงพ่อให้เงินฉันทุกวันนะขอเป็นได้ขอเป็นโดนขอเป็นได้ขอเป็นโดนขอเป็นได้ขอเป็นโดนจนหลอนน่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ฉันมาตามเก็บฉันเก็บซุ่มเก็บเงียบๆดาวหลวงพ่อพีนะนี่โอ้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านเคยเขียนด้วยหมึกคล้ายๆหมึกจีนอยู่อันหนึ่ง
ครับ
ว่าท่านเขียนถึงว่าแสดงความมั่นใจว่าของของท่านช่วยปลดทุกข์ให้เราได้นะท่านบอกว่าคนต่อไปเนี่ยคนมันจะเกิดความทุกข์เยอะ
ครับ
ท่านสร้างวัตถุมงคลที่นี่ใหม่เพื่อช่วยให้ญาติโยมเนี่ยปลดทุกข์ไม่มากและก็น้อย
อืม
ท่านมั่นใจของมากก็คือดาว
ครับ
ตอนนี้มันมีบางคนทุกหลังถามมาว่าอาจารย์ แล้วจะดูยังไงพูดยากโอ้
อ่าฮะ
มันต้องดูจากคนที่ไว้ใจได้ คือดาวเนี่ยอย่าลืมนะว่ามันเคยทะลุไปแสนทุกวันนี้สายตรงที่เขาขายก็มันก็เป็นแสนอยู่แล้วไอ้ดาวดวงเอา4-5 พันแล้วยุคแรกไม่มีหรอกอาจจะมีผู้ท่านไปเจอในสนามพระ
ครับ
อันนี้อะไรมันก็เป็นไปได้
ครับ
แล้วก็มีคำถามอีกว่าคำถามว่าแล้วดาวมงคลอาจารย์ที่เขาเรียกกันว่าดาวมหามงคลดาวมงคลนั้นคือไม่ได้ใส่วัตถุอาถรรพ์
อืม
หลวงพ่อแกเสกให้เป็นเมตตาค้าขายมหาเสน่ห์กลางๆคือบนขอไม่ได้แน่นอนเพราะมันไม่มีจิตวิญญาณโอมจะไปบนได้ไงอ่ะ
ครับ
แล้วก็ถามอีกว่าแล้วดาวหลวงพ่อในวิธีใช้ที่ถูกต้องทำยังไงปุ๊บเมื่อวานถ้าโอได้ดูในรายกลุ่ม กูสอนหมดเลย
ครับ
ตั้งแต่การว่าคาถาการขึ้นครูการวนนิ้วไหนนิ้วไหนและการเพิ่มพลังให้ดวงดาวตามที่หลวงพ่อสั่งไว้
ฮะ
และท่านก็สั่งในกลุ่มว่าห้ามไปให้คนนอกกลุ่มรู้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นวิธีหากิน
ครับ
ดาวหลวงพ่อพินะเนี่ยมันเหมือนแม่โอ้
อ่าฮะ
มันเหมือนแม่ตรงที่ว่าแกทำขึ้นมาให้พวกเนี่ยแม่ไม่ฆ่าลูก
อืม
และก็การทำของหลวงพ่อนั้นเป็นปริศนาธรรมทุกอย่าง5แฉกอ่ะเหมือนทหารใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดดาว5 แฉกทหาร
ครับเนี่ยผมก็จะถามว่าแยกยังไง
8 แฉกนี่คือตำรวจใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
แต่ถ้าทางศาสนา5แฉกนี้ตัวแทนองค์พระเจ้าทั้ง5พระองค์
อ๋อครับ
รวมทั้งองค์พระศรีอริยเมตไตรที่ยังไม่มาเป็นประกาศตัวเป็นพระพุทธเจ้าด้วยนะ
ครับ
8แฉกนั้นคือทางมรรค8ผล8
อืมฮะ
คือแกสอนเห็นป่ะ
คือแฝงปริศนาธรรม
ใช่แล้วก็บอกอีกอย่างว่าในโลกมันใบนี้ ถ้าไม่มีทหารกับตำรวจเนี่ยประเทศมันจะวุ่นวาย
อืม
ของอย่างแกเป็นศาสนาธรรมหมด
ครับ
ตอนนั้นคนไม่เข้าใจว่าไอ้ห่า พระองค์นี้แปลกเว้ยทำวัตถุมงคลไม่เหมือนชาวบ้านทำไมต้องเป็นดาว5แฉก8แฉกวะ
อืม
ทำไมต้องนัตเตสุเตมหาสุเตนชาวะ ประมาณเนี้ย
ครับ
จริงๆแล้วนัตเตสุเตมหาสุเตนชาที่ยังไม่จบบทนะอันนี้คือการบทสารพัดนี่คือขอทั่วไป
ครับ อืม
แต่การขอดาวหลวงพ่อพินัทในการเน้นเรื่องเงินโดยเฉพาะเลยให้เดือดให้พ้นการเดือดร้อนเรื่องเงินนะปุ๊บมันจะมีเติมอีก
ครับ
แต่ไม่ขอพูดในที่นี้
ครับ
แล้วไม่ต้องโทรมาถามนะว่าดาวดวงนี้แท้ไหมแท้ไหมไม่รับดูนะเพราะว่า
อ่า <laughs> ครับ
เดี๋ยวพระเดชพระคุณจะเอาส้นตีนมาให้อาตมานะโยมเพราะดูไปแล้วไม่รู้ไปซื้อใครมาเพราะว่า
<laughs> ครับ
คือทางใครทางมันค้าขายฉันไม่ใช่สายตรง
ครับ ครับ
ฉันเป็นเพียงคนคนหนึ่งที่ศรัทธาในวัตถุมงคลของท่านที่ว่าท่านทำไม่เหมือนใคร
อืม
ตอนนี้เก็บอยู่หน้าประมาณสัก50ดวงโอ
โอ้โหครับ
ใช้เวลาอยู่3 เดือนโอ้โหหมดไปเยอะนะไม่ใช่ถูกนะ
ฮะฮะฮะ
ก็เก็บก็เอาไปเลี่ยมเก็บดวงไหนที่เราสวยแล้วก็ไปเลี่ยมจับขอบเงินผ่าไหวเก็บไว้
ครับ
แล้วก็มีบางคนถามอาจารย์ บางคนถามมาล่าสุดเนี่ยนะมาพูดเดี๋ยวก็บอกว่าดาวของหลวงพ่อเนี่ยทำไมเขาต้องเลี่ยมเฉยๆสมมติอันเนี้ยตอนนี้ออกไม่ได้จับไม่ได้โทรศัพท์หยิบอีกมันเป็นวงกลมเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ทำไมต้องเลี่ยมหูฝังๆเหตุทำไมไม่เลี่ยมทิ้งดิ่งตรงๆมันเป็นคำพูดที่หลวงพ่อบอกว่าใจคนมันไม่ซื่อตรงใจคนมันคดมันเอียง
อ่าฮะ ครับ
เอาเคล็ด
ครับ
เลี่ยมเอียงเลย
อืม
แล้วกูก็ทดลองนะกูไม่เชื่อ กูให้คนคนหนึ่งเลี่ยมแบบหูทิ้งดิ่ง
ครับ
อีกคนมาเลี่ยมเอียงไอ้คนเลี่ยมเอียงเนี่ยขอได้ง่ายกว่านะ
อ่าฮะ
มันจะเป็นลูกกลมๆมาโอ้แล้วหูอยู่แล้วหู
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองสเก็ตให้ดูฮะคือทั่วๆไปเนี่ย
เลี่ยมทิ้งดิ่งเนี่ยธรรมดา
เราจะเล่มทิ้งดิ่งก็คือทิ้งประมาณอย่างนี้
อย่างนี้
ถูกไหมครับถูกไหมครับพระทั่วไปวัตถุมงคลทั่วไปแต่ของหลวงพ่อพินะเนี่ย จะอย่างนี้ ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยจะเป็นรูปที่สองรูปเนี้ยเนี่ยจะเรียกแบบเนี้ย
จะ คือจะเอียงจะไม่
จะเอียง
center จะไม่ทิ้งดิ่งนะครับ
แล้วก็มีคนถามว่าเก๊เยอะไหมอาจารย์ต้องใช้คำว่ามากแล้วเหมือนเพราะว่า
ครับ ครับ
อย่าลืมด้วยคนที่เขาเก๊เขาก็ศรัทธาหลวงพ่อนะแต่ที่เขาทำเก๊ออกมานั้นเราไม่ว่ากันมันเป็นอาชีพเขา
ฮะ ครับ
คือจะไปว่าเขามาหลอกไม่ได้หรอก
อืม
คนรันฮะแล้วในการเช่าของกูพูดอยู่ประจำโอ้ถ้าเราไม่เป็นอย่าเสลอ
อืม
ของแท้และดีแล้วถูกไม่มีในโลกหรอกไม่มีโอ้โห
คือมันต้องพึ่งตัวเองก่อนต้องศึกษา
ไม่มีหรอกโอ้
ให้ถ่องแท้ก่อนใช่ไหมฮะ
อย่างวัดระฆังอ่ะกูเชื่อว่ามีถ้าคนเป็นตามตลาดนั้นเนี่ยพระที่หลงง่ายที่สุดคือวัดระฆังนะ
ครับ
ต่างคนต่างเกิดไม่ทันพิมพ์ข้าวเนื้อใช่ขายได้จบแท้ไม่รู้แท้หรือเปล่าก็ไม่รู้พิมพ์ใช่เนื้อใช่ขายได้จบแท้
อืม อืม ฮะ ครับ
แต่ถ้าพิมพ์ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่ขายไม่ได้นั่นเก๊
อ๋อ
แล้วใครเป็นคนชี้ขาดแล้วโอ้ทุกวันนี้ไม่มีใครเกิดทัน
ครับใช่ใช่
100 กว่าปี
ฮะ
ถ้าสมัยอ่ำแดงอ่ำดำนู่นหรอมั้ง
อืม
คงจะตั้งมันไม่มีหรอกตอนนี้มันเป็นความเชื่อโอ้อย่างดาวหลวงพ่อปีนั้นเนี่ยฉันพยายามสืบเสาะนะทุกวันนี้เกจิอาจารย์ที่จะทำวัตถุมงคลที่ขอได้บนได้แบบหลวงพ่อเนี่ยไม่มีแบบชัดเจนเนี่ยไม่มี
อืม ครับ
อย่างในกลุ่มเนี่ยสมัยก่อนฉันแบ่งไปในกลุ่มเนี่ยที่ฉันได้ตามสนามเข้าไป ตอนที่หลอนทุกคนคือเขารู้วิธีใช้ที่ถูกต้องไง
<laughs> ครับ อ่าฮะ
เกิดการหวงแหนแล้วเขาถามว่าอาจารย์แล้วดาวหลวงพ่อปีนั้นเนี่ยจะหาตามไหนใช่ท่านเห็นสายตรงที่เขาขายกันในเพจของเขาที่เขาตั้งเป็นร้านนะ
อืม
ถ้าเป็นยุคแรกเลยเนี่ย150,000 200,000 อัพ
อืมครับ
ถ้าเป็นดาวมหามงคลก็อยู่หลักพันถึงหมื่นต้นๆแล้วมันจะมีดาวรองลงมาอีกอย่างหนึ่งใช้บล็อกดาวมหามงคลมาปั๊มแต่กลิ่นมันจะหอมตลอดนะเขาเรียกดาวแม่น้ำหอม
อืม ครับ อ่าฮะ
คือวัสดุที่หลวงพ่อเอามาผสมเนี่ยไอตัวอาถรรพ์เนี่ย
ครับ
มันมีเอาเป็นเนื้อมาผสมกับน้ำมันมาผสมถ้าเอาเนื้อมาผสมเขาเรียกเนื้อหอม
อ๋อ
ถ้าเอาน้ำมันที่เคี่ยวมาจากตัวเนี้ย
ครับ
สกัดมันเคี่ยวมาจากเนี้ยไปได้เอามาใส่ดาวเนี่ยเขาเรียกน้ำหอม
ครับ
คุณค่าและอาถรรพ์เหมือนกันทั้งน้ำทั้งเนื้อ
อืม
แต่ไอ้มีอยู่รุ่นหนึ่งที่เป็นน้ำหอมโดยตรงเลยดาวจะหนักมากแล้วนินสวยเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพิมพ์ในร้อยมั้งในร้อยในพันไม่รู้นะที่มีช่อเทพึกอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้บล็อกปั๊มเครื่องเนี่ยคือขอจะไม่ประกบ แต่ดวงนั้นให้รู้ไว้เลยอ่ะนั่นน่าใช้นั่นน่ะคือดาวที่ใส่วัตถุอาถรรพ์จริงๆแล้วราคาถูกมากไม่กี่ตังค์เต็มที่เห็นเขาซื้อขายกันไม่เกิน 40,000 ซึ่งเราก็ต้องไปซื้อเป็นแสนใช้ได้เหมือนกันหมดแต่มันหายากเพราะทำน้อย
โอ้ ครับ ครับ
เข้าใจไหมอย่างของฉันเนี่ยฉันเก็บลูกแรกหมดเลย
อืม
ลูกแรกฉันเก็บหมดเลยแล้วฉันเอามาลองใช้โอเคเลยแล้วทุกคนโอเคได้หมด
ครับ
ดีหมดขอหมดอย่างบางคนล่าสุดเนี่ย ไอ้ขอเอ่ยชื่อนะไอ้ตุ่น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 กูนึกที่กูนึกเนี่ยกู
ครับ ครับครับ
ไอ้ตุ่นเนี่ยเป็นลูกศิษย์กูที่อยู่อเมริกา
ครับ
เองก็รู้นะสหภาพทางยุโรปทั้งหมดเนี่ยกฎหมายเขาค่อนข้างเคร่งครัด
อืม
วันหนึ่งไอ้ตุ่นขับรถไปเนี่ยโดนกล้องตำรวจกล้องส่อง
อ่าฮะ
เรื่องขับเร็ว
ครับ
โดนฟ้องขึ้นศาล
อืม
นี่ไอ้ตุ่นมาเล่านะ
ครับ
มันมั่นใจว่ามันไม่ผิดมันก็ไปปรับทุกข์กับแม่ดาวเนี่ย ว่าให้ช่วยมันทีมันไม่ผิดอย่างงู้นอย่างนี้แล้วพอถึงวันขึ้นศาลเนี่ยตุ่นพกดาวไปแล้วก็บอกไปโอ้มึงเชื่อไหม1
อ่า
ใน 100ไอ้ตุ่นโดนยกฟ้อง
อ๋ออ่าฮะ
แปลกมากแล้วก็ทุกวันนี้มันทำงานอยู่ที่อเมริกา
ยอด
เจ้านายไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจะเกรงใจตุ่นคนเดียว
อืม
ทุกอย่างแล้วก็เองก็รู้นะตอนนี้โควิด
ครับ
อีตุ่นไม่ได้ขึ้นโบนัส
อ่าฮะ
ไม่เงินเดือนขึ้นแล้วเวลาส่งไปทำงานพิเศษส่งอีตุ่นเป็นคนเดียว
ครับ
มีเลี้ยงให้มีที่พักให้ได้เงินพิเศษต่างหาก
อืม
ดาว
ครับ
นี่คือตุ่นเอาไปใช้แล้วตุ่นตอนนี้หลอนมากแล้วขออะไรก็ได้บนอะไรก็ได้ตุ่นแกมันใช้คำพูดอย่างนี้เลยว่า เหมือนมันมีแม่อยู่ใกล้ๆโอ้พูดอะไรแม่รับรู้หมด
อ่าฮะ
แต่มันมีเคล็ดวิธีใช้นะ
ครับ
และมึงเชื่อไหมว่าดาวยุคอาถรรพ์ยุคแรกของหลวงพ่อพีนะเนี่ย สมมติเองจีบหญิง
ครับ
แต่ต้องเคยพูดคุยรู้จักหน้าค่าตากันก่อนนะไม่ใช่ไปรู้จักใครป้ายรถเมล์ก็เอามาทำไม่ใช่นะ
ฮะ อ่าฮะ
ต้องมีความสัมพันธ์ก่อนรู้จักหน้าค่าตาก่อนให้เขียนชื่อนามสกุลผู้หญิงให้ขึ้นต้นว่าอีผู้ชายขึ้นต้นว่าไอแล้วตามด้วยชื่อนามสกุล
อืม ครับ
ในพานนั้นถ้าเราใช้ก็สำเร็จควรจะมีแป้งตลับเล็กๆกระจกเล็กๆลิปสติกหวีเอาวางแล้วเอารายชื่อที่เราจะทำในวางไว้
อื มครับ ครับ
แล้วว่าคาถาหลวงพ่อนะเตสุเตมหาสุเตรัชชาเนี่ยว่าไปเรื่อยๆแล้วอธิษฐานว่าขอให้ไอ้และอีคนเนี้ย มันรักมันหลงลูกนะแม่ดาวช่วยลูกด้วยนะเอาดาวเนี่ยทับชื่อไว้แล้วน้ำหอมพรม
อืม อืม อืม
แล้วรอผล3 วันในกรณีแล้วเราวางไว้แล้วพอเช้าเราก็เอาไปพกได้เหมือนเดิม
ครับ
ถ้าเกิดได้เจอคนที่เราทำนั้นบ่อยๆลองสังเกตว่าเขาอ่อนลงไหมสังเกตได้เลยมันจะดีขึ้นเห็นตาทันตาเห็นเลย
อืม
ถ้ายังไม่ได้เอากลับมาวางอีก
อืม
แล้วในเมื่อสำเร็จแล้วฉันก็บอกว่าให้เอากระดาษที่เผาทิ้งไปซะ
กระดาษที่เราเขียนชื่อเขาใช่ไหม
คือ เขียนชื่อใช่คือสำเร็จแล้ว
ครับ
แนะนำไปหลายคนได้ผลค่อนข้างเกิน 100% แล้วได้ผลเกินคาด
อืม ฮะ อืม
นี่คือวิธีใช้ดาวคร่าวๆจริงๆถ้ารู้คือครูบาอาจารย์นะโอ้ท่านทำวัตถุมงคลเมื่อชิ้นนะไม่ได้ใช้แค่แบบกูขออย่างเดียวหรอกจริงๆแล้วปล่อยมันท่วมหลังช้าง
ครับ
คนมันไม่ค่อยรู้ไงบางคนเนี้ย ได้วัตถุมงคลที่ดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สร้างมาให้ใช้สมัยก่อนเนี่ยไม่รู้วิธีใช้แล้วใช้ไม่เห็นผลก็ไปว่าท่านไม่เก่ง
อืม
โอ้ คนที่จะรู้บ้านเลขที่เอง คนที่ติดต่อกับเอง
ครับ
มันก็ต้องรู้บ้านเลขที่
ครับ
ต้องรู้เบอร์โทรศัพท์
ครับ
ของครูบาอาจารย์แม้กระทั่งเทพพรหมต่างๆก็ตามเองต้องรู้โค้ดรู้วิธีของเขาไว้แล้วค่อยปรามาสเขา
อืม
บางคนถามอีกโหไอ้นอนี่แม่งเก่งรอบโลกเลยรู้แม่งทุกเรื่องก็อ่านไง
อืม
แล้วก็ไปศึกษาไงและสันดานของกูคือกูไม่ชอบฟังจากใครไง
อืม ครับ
อย่างหลวงพ่อพี่นะที่ นับถือท่านหัวชนฝาเพราะอะไรไม่โอ้เพราะกูลองทั้งผัวทั้งเมียเลย
ครับ
ลองแบบลองจนหลอนอ่ะซึ่งเมื่อก่อนกูเป็นคนลองของยากมากอ่ะ
ฮะ
แล้วก็มีคนถามอีกว่าอาจารย์ ดาวหลวงพ่อพี่นะเนี่ยตอนนี้หาซื้อได้ที่ไหน ตอบไม่ได้นะคุณต้องไปดูตามเพจต่างๆแล้วคุณต้องศึกษาก่อน
ครับ
ล่าสุดเดี๋ยวฉันไปกราบที่วัด มีเลี่ยมทองตัดวงกลมๆที่เรียกว่าออกท่าเกยอ่ะ
ครับ
เป็นเอาตัดกลมๆเฉพาะรูปดาวเลยนะเลี่ยมทองนิดนึง150,000
<laughs> ครับ
ถ้าถามว่ามีเงินแล้วซื้อได้ไหมซื้อเถอะคุ้มแล้วกูมั่นใจว่าไม่เกินเดือนเงินที่เสียไปจะได้คืน
อ่า อืม
แล้วของหลวงพ่อจะมีถ้าถามว่าอาจารย์ถ้าหนูไม่มีเงินเช่าดาวอาถรรพ์ยุคแรกเลยเนี่ย จะมีวัตถุมงคลไหนๆน้อยที่ของหลวงพ่อที่เอามาใช้ได้นิดหน่อยก็มีพระมี
ครับ
หนึ่งในนั้นที่ดังๆเลยสมเด็จไพ่ป๊อก
สมเด็จไพ่ป๊อก
ไพ่ป๊อกก็คือว่าด้านหนึ่งเป็นพุทธด้านหนึ่งเป็นหลังพระสังฆจาย
ครับ
เขาเรียกกันไพ่ป๊อกในหมู่นั้นคือเอาไปเล่นการพนันได้
อ๋อ
แล้วก็สมเด็จเครดิตจะมีทั้งเนื้อผงและเนื้อดินเครดิตนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องเงิน
ฮะ ครับ
พวกเครดิตเงินไม่ค่อยดีอะไรไม่ดีเดี๋ยวเอาไปกู้เงินเนี่ยให้ผ่านเนี่ยได้
ครับ ครับ
กับสารอันนี้ตัว top 10 เลย นางพิฆาตกองสลากชื่อมัน
โอ้โหอ่าฮะ
คือคนที่พกนางพญาองค์นี้ขอเรื่องหวยถูกหวยเฮ้ยจริงนะเรื่องนี้จริงนะ
ครับ
แล้วก็ถามว่าบางคนว่าอาจารย์ถ้าพระแล้วคารมรัตนาเหมือนกันไหมนัตเตสุเตเหมือนกัน
อืม
นัตเตสุเตเหมือนกันแล้วบางคนบอกอาจารย์ถ้าผมได้วัตถุมงคลทุกชิ้นของหลวงพ่อผินะมาแล้วเนี่ยจะจุดธูปประสิทธิ์ประสาทยังไงให้หลวงพ่อรับรู้ไปกั้นใจที่ต้นไม้เด็ดดอกไม้มา3สี
อืม
ถ้าหาไม่ได้เอา3ดอก
ครับ
ธูป3เทียน3เงิน1สลึงกระทิงแดงขวดหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมไอ้กระทิงแดงขวดน้ำเปล่าขวดน้ำเปล่าไม่ต้องก็ได้แล้วจุดธูป5ดอก
ครับ
แล้วว่านัตเตสุเตให้ท่านประสิทธิ์ประสาทให้
อืมครับ
และอธิษฐานตามความปรารถนา
อืม
ที่แรกวันนี้ว่าจะพกมา
ครับ
นั่งพิจารณาโดยชอบแล้วไม่น่าที่เอามาให้ดูเพราะเดี๋ยวมันก็จะออกในการว่าเนี่ย ขายของ
อืม
แล้วไม่ต้องติดต่อมานะที่ฉันไม่มีขายเก็บส่วนตัว
ครับ ครับ
เก็บส่วนตัวบูชาส่วนตัวศรัทธาส่วนตัว ทุกคนที่ฟังฉันพูดไม่จำเป็นต้องเชื่อ
อืม
แต่ถ้าเปิดใจกว้างลองพิสูจน์แล้วค่อยปรามาสกันว่าฉันไม่ได้เชียร์ขายนะโอ้เพราะฉันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับวัด
ครับ
เราคุยว่าก็เคยถามกันมาไม่เยอะว่าในกลุ่มปรมัยเมศวรนับถืออะไร
อืม
ก็นี่งานหนึ่งในนั้น
ครับ
แล้วทุกวันนี้ในกลุ่มปรมัยเมศวรกำลังหลอนกันมากเลย
ใช่ใช่
เพราะแบบบางคนโอ้เข้าใจไหมเราเข้าใจจุดนั้นเลยนะแบบ
ครับ
คนแม่งไม่เคยใช้วัตถุมงคลแล้วมันโดนอ่ะ
อืม
ไอ้นี่พอขอเรื่องตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบมันได้หมดไง
อืม
หลอนละทีนี้ไปเลี่ยมทองเลี่ยมทองกัน ฟังนะวัตถุมงคลที่รายการปรมัยเมศวรเอามาแนะนำนั้นท่านต้องศึกษาเอง
ครับ
อย่าเพิ่งมาเชื่อเราทั้งหมด
ใช่
ความเชื่อนี่พูดอยู่ประจำไม่เคยฆ่าใคร
อืม
แต่ความคิดที่มันเห็นต่างมันฆ่ากันนะ
ครับ
เราพูดออกมาเนี่ยทุกคนที่ฟังอ่ะมันมีทั้งชอบและไม่ชอบแต่เราเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องมาเชื่อ
อืม
แต่ถ้าคุณเปิดใจกว้าง เอาสิ่งต่างๆที่ปรมัยเมศวรนั้นไปเป็นข้อมูลในคุณประกอบพิจารณาคุณจะปลอดภัย
ครับ
เงินทองหายาก
ครับ
ความโลภโมโทสันมันสามารถทำให้คนทำได้หลายรูปแบบ
อืมฮะ
วงการไหนอย่างทุกคนและบางคนก็ชอบพูดว่าวงการพระมันสกปรก พระเดชพระคุณครับทุกวงการสกปรกหมดแหละครับเพราะคนมันมีทั้งบวกและลบ
อืม
จะมาเหมาว่าวงการพระสกปรกไม่ได้มันเป็นอาชีพเขา
ครับ
แล้วเวลาเขาเอาพระมาขายเราเขาไม่ได้เอาปืนจี้หัวจี้ตัวแล้วนะว่ามึงต้องซื้อกูนะมันไม่ใช่
มันอยู่ที่ตัวเราต้องศึกษา
ก็เราเสือกไม่ศึกษาเองเสือกไปเล่นพระใช้หูเนาะ
ใช่ ครับ
มันก็ต้องเด็กทุกคนมีกล้องอ่ะ
อืม
เรายกตัวอย่างนะนอกเรื่องนิดนึงโอ้กูมีสมเด็จวัดระฆังองค์หนึ่ง
ครับ ครับ
กูขายมึง30 ล้านอ่ะ
อืม
แต่กูซื้อเท่าไหร่ไม่รู้กูนะ แต่กูต้องรับประกันมึง 100% ในภาษาพระก็ต้องรับประกัน 100% คำว่ารับประกัน
ฮะ
100% คือเบื่อก็คืนได้เก๊ก็คืนได้เทิร์นได้อะไรได้
อืม ครับ
แต่กระทรวงข้ามกูซื้อมา 5,000 เนี่ยแต่กูไปขายเซียนที่ถือกล้องด้วยกันเนี่ยเซียนผู้ใหญ่ที่ท่านเก่งๆเนี่ย
ครับ
กูเอาแค่5 ล้าน
อืม
กูรับเงิน5 ล้านมาเนี่ยกูให้เมียกูใช้ได้เลยนะเพราะเซียนต่อเซียนไม่มีการคืนกัน
อืม
พระเนี่ยต่างคนต่างเกิดไม่ทันเนี่ยมันจะมีปัญหาในการทะเลาะเบาะแว้งฟ้องร้องกันหาว่าต้มตุ๋นหลอกลวงเนี่ย
ครับ
เราเข้าใจคนขายนะโอ้บางทีกูเล่นพระมาเนี่ยบางทีเขาดูได้แค่นั้นไงแล้วเขามั่นใจว่าของเขาแท้ไง
ครับ อ่า
แต่โดยเจตนามันก็มี ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราจะเช่าเนี่ย ถ้าเป็นกูกูไม่เอานะ กูมีเงิน30-40 ล้านกูสร้างอพาร์ตเมนต์ว่ะ หรือซื้อบ้านให้คนเช่ามันได้เงินแน่ๆไงแต่ว่าละครั้งเนี่ย
ฮะ ครับ
ตุ้มตุ้มต้อมเลยคือเราไม่ดูไม่เป็นปุ๊บไปให้คนนู้นดีดูดีเราก็ใจฝ่อดีไปพอบางคนเจอสวดมากๆเข้าเฝ
ครับ อืม ใช่
ก็คือเราต้องเป็นไง
ครับ
เหมือนกับดาวเนี่ย ถ้าจะให้มาสอนในรายการเลยว่ายุคแรกดูยังไงสอนได้แค่คร่าวๆทุกอย่างต้องดูของจริง
อืม ครับ
ถ้ามาดูของจริงแล้วก็เหมือนว่าโอ้เราจะทำกับข้าวเนี่ยกูจดสูตรให้มึงไปอ่ะ
ครับ
มึงเชื่อกูเถอะมึงทำยังไงออกมาไม่ก็ไม่อร่อย
อืม
แต่ตอนข้าเองมาดูพี่ทำใส่นี่ก่อนใส่นี่หลังรถตรงนี้อย่างนี้เงี้ยเอาไปทำเองก็อร่อยเหมือนกัน
อืม
วัตถุมงคลมันอยู่ที่ความเข้าใจ
ครับ
การใฝ่ศึกษา
ครับ
ยืนยันนะ หลวงพ่อพีนะเนี่ยไม่มีใครทำวัตถุได้อย่างท่านหรอก
อืม
เคยมีคนที่เอาไปทำอย่างท่านนะใช้แล้วไม่ได้ผล วิชาบางวิชาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในยุคแรกๆเนี่ยคือวิชาคู่บุญโอ
ครับ
มันเป็นคู่บุญท่านไม่ใช่คู่บุญพวกเราถึงจะท่านจะเป็นศิลปศาสตร์สืบทอดให้ไปมันก็ไม่ 100%แล้ววิชาของหลวงพ่อในเรียนมันจะใครรู้ไหม
ฮะ จะใครครับ
เทวดา น่าจะเป็นอาจารย์เจริญธรรมที่ทำแก้วสุรการน่าจะเป็นนครศรีธรรมราช
อืม
เดิมทีหลวงพ่อปีนาเป็นพระให้หวยนะมึง
ฮะ
ให้โคตรแม่นเลยแล้วก็ลากเง่าเลยก่อนท่านบวชแล้วท่านเป็นคนกลัวผีโคตรกลัวผีเลยเอาแต่ตนท้ายใช่ไหมพอบวชพระมาแล้วท่านกลับเป็นคนที่ผ่าศพสรีระนี่ท่านเก่งมากเลยนะ
ฮะ อ่า ผมทราบมาว่าท่านเก่งเรื่องนี้มากเรื่องกายวิภาคเก่งมาก
โอ้โห ก็ตอนท่านมรณภาพใหม่ๆ คดีนี่อธิกรณ์นี่ยังไม่หายเลยนะ
ครับ
โดนคดีที่ต้องคดีเรื่องศพเรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อ
อาจจะที่เองจะมีจะถามคนไทยคนนั้นไหม
คือตอนเนี้ยผมมองว่า จากที่ฟังอาจารย์มาเนี่ยตอนเนี้ยที่คนต้องสนใจมากๆเลยคือเรื่องของพระทั้งสามรุ่นที่เกี่ยวกับเรื่องของหวย
อ๋อสมเด็จเครดิตเหรอสมเด็จเครดิตสมเด็จไทยป๊อกแล้วก็นางพญานางพิฆาตกองสลาก
ใช่ อ่า ครับ ครับ
นางพิฆาตกองสลากเป็นพระเนื้อดิน
อืม
ด้านหลังจะปั๊มตัวจมลงไปว่าพิฆาตกองสลากบางตัวบางที่ก็ติดไม่ชัดบางที่ก็ติดชัดนะ
อ๋อปั๊มไปเลยใช่ไหมว่า
ปั๊มลึกลงไปเลยเป็นนางองค์เล็กๆถ้าถามว่าดีไหมฉันเคยใช้แต่ถ้าไม่มีลาภทางนี้ไงแต่ถ้าไม่ดีทางเมตตา
ครับ อืม ครับ
ตอนหลังฉันก็เลยฉันกับแฟนเลยเลือกที่จะใช้ดาวเพราะที่เราไปบวกกับดาว
ครับ อ่า
พระไม่ชอบเต็มแล้วดังไหมได้ยินเสียงไหมเยอะ
<laughs> ครับ ครับ
ทุกวันในเวลาลงเรือกลัวจะตาย
อืม
กลัวเรือคว่ำ
เอากลัวกลัว
หนัก
คือ
ถามว่าทำไมต้องแขวนเยอะโอ้โหครูบาอาจารย์อายุเป็นร้อย
อืม ครับ
แขวนเยอะเพราะเดี๋ยวอีกองค์หนึ่งหลับอีกองค์นึงช่วยได้ไงมึงไปแขวนองค์เดียวสมมติว่าเอาเนื้อโทษ
<laughs>
เป็นมุกนะเป็นมุกนะ
ครับ ครับครับ
ผู้แขวนพระองค์หนึ่งอายุสัก300 ปีท
อ่าฮะ
ี่ไม่มาตายเกิดแกนอนแล้วแกไม่ตื่นนะ
เออ
แกเพลินกันนะ แล้วมีคนจี้ปืนมายิงมึงทำไงพรุนเนี่ยจัดใช่ไหม
เออ อันนี้หยอกนะครับ
แต่นั้นแรกกูก็ต้องเลือกที่ว่า เอาอายุน้อยๆไปบ้าง
ครับ
เอาอายุน้อยนี่กับพี่กระเป๋านอนไม่ขี้เศร้าไง
ครับ
ว่าอย่างน้อยอีกองค์หนึ่งหลับอีกองค์หลับอีกองค์ได้ช่วยได้
ครับ
มา3 นัดเข้านัดหนึ่งก็ยังรอดเว้ยใช่ไหมถ้าคุยกันคุยกันเล่นขำๆวัตถุมงคล
ครับ ครับ ครับ
อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคน
อ่า อ่า
อยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละคน
ครับ
ฟังนะ
ครับ
แต่เจตนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนั้นท่านมีเจตนาดีแน่นอนคือท่านทำตามวิชา
อืม ครับ
สืบทอดวิชาตั้งใจทำจริง
ครับ
ทุกอย่างมีต้นทุน
ครับ
มันถึงกำหนดการค่าเช่าบูชามาไง
อืม
จะแปลว่าพระองค์นั้นอาจารย์องค์นั้นมานั่งตะบี้ตะบันเสกของขายมาก่อนกูเข้าใจอย่างนี้นะ
ครับ
โอ้เฮียเรียนมาแล้วก็มานั่งเสกของขายอย่างนี้กูก็ทำได้แต่จริงๆแล้วทุกคนเรียนมาเนี่ย
อืม
อาจารย์เองก็กินข้าวกระสอบละ1,250 ข้าวเสาให้
ครับ อืม
กูก็กินข้าวกระสอบละ
<laughs> ครับ
1,250มึงก็กินข้าวกระสอบละ1,250แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ทำของออกมากินหญ้าได้เหมือนนะโอเคของกูแจกฟรีก็ได้
ครับ
ปะโถครูบาอาจารย์ทุกคนแม้กระทั่งทุกคนที่เป็นคนเช่าวัตถุลืมตาขึ้นมาก้าวเท้าออกความธรณีประตูแม่งก็เสียเงินแล้ว
อืม
แล้วครูบาอาจารย์ที่ท่านทำออกมาเนี่ยหนึ่งเจตนาดีสองท่านเป็นบางคนเป็นอาชีพมันก็ไม่ผิด
ครับ
ท่านไม่ได้เอาปืนไปจี้หัวท่านไม่ได้แบบมึงต้องซื้อกูนะมึงเข้ามาสำนักมึงก็ต้องซื้อกูนะ
ครับ
อยู่ที่ความพอใจท่านศรัทธาหรือเปล่า
ฮะ
ท่านเช่าวัตถุมงคลท่านศึกษาครูบาอาจารย์นั้นท่านรู้เปล่าว่าท่านเก่งอะไร
อืม
ถ้าท่านไม่รู้ท่านไปเช่ามาแล้วไม่ได้ผลท่านอย่าเพิ่งประมาท
ครับ
พิจารณาศึกษาก่อนเพราะคำถามนี้ที่พูดมาโอ้ได้ยินคำถามถามมากเลยอาจารย์
อืม
พระคุณเจ้าเนี่ยเก่งไหม
อืม
พระคุณเจ้ากับพระคุณเจ้าองค์เนี่ยใครเก่งกว่ากัน
อืม
อาจารย์คารวะองค์เนี่ยเรียนมาจริงไหม กูตอบไม่ได้หรอกเพราะเวลาเขาเรียนกูไม่ได้ไปนั่งอยู่ด้วย
อืมครับ
แต่ที่แน่ๆเลยนะ คนที่มาเปิดสำนักหรือคนที่สร้างของถ้าเขาไม่มีวิชาคมไม่มีใครเสลอออกมาเปิดสำนักหรอก คนเราเก่งไม่เหมือนกันนะโอ
ครับใช่ใช่
อย่างโอเนี่ยเรียนอะไรมา
ผมจบอาร์ตมาจบศิลป์จบศิลปะ
เห็นไหม เห็นไหมก็มาหาแดกทางความเชื่อเห็นป่ะเห็นไหม
ครับ <laughs> ครับ
มัน <laughs> คนเราเนี่ยนะ มันเก่งไม่เท่ากัน
ครับ
คนเรียนไสยศาสตร์เขาไม่ได้ทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งตัวกูเองกูก็ไม่ได้เก่งทุกอย่าง
ครับ
พระพุทธเจ้าที่เรานับถือท่านเป็นบรมศาสดาพระองค์ตรัสรู้พระองค์ก็ยังโปรดคนได้ไม่หมด100 คนเลยเฮ้ย
ครับใช่ใช่
อย่าไปยึดอะไรมันมากมายเอาเป็นว่าคุณจะไปเข้าศึกษาไปหาอาจารย์เนี่ยคุณศึกษาก่อน
ครับ
สาเหตุที่คุณไปแล้วคุณไม่ได้ผลเพราะคุณทำนิสัยแบบไฟลามทุ่งเจ๊กตื่นไฟใครลืออะไรว่าดีว่าไป
อืม อืม
เสียเงินเช่ามาไม่ได้ผลก็ด่าเขาประมาทเขาว่าของไม่ดี
ครับ
คุณไม่ศึกษาข้อมูลก่อนว่ามันตรงกับ step ที่คุณจะเอาหรือไม่
อืม
แต่ถ้ายืนยันแล้วฟันธงนะคุณเป็นคนชอบฟันธงว่าโอ้หลวงพ่อพี่นั้น1,000,000%
ครับ อืม
ค่าค้าขายไม่ต้องกระเดือกกระสนไปเอาดาวยุคแรกหรอกดาวมหามงคลหลักพันเนี่ย
ครับ
1,000 2,000ยังมีอยู่ใน10ก็ยังมีอยู่
อืม
ค้าขายได้ทำให้ค้าขายมีเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมได้แต่ถ้าโลภโมโทสารจะเอาตัวท็อปเลยคือดาวประกบ
ดาวประกบ
ใช่ก็คือยุคแรกไง2 แผ่นประกบมาแล้วเอาผงไล้ข้างในจะมีเม็ดกันฟ้าผ่าแล้วจำไว้นะว่า
ครับครับ อืม
ของที่ดีที่สุดและฟรีไม่มีในโลก
อืม
จำไว้เลยทุกอย่างต้องมีการแลกเปลี่ยน
ใช่ ครับ
แล้วประกอบด้วยบุญกุศลและทานบารมีคุณต้องทำเป็นทุนไว้เพราะว่าหลวงพ่อปีนะท่านเคยพูดไปเลยก่อนมรณภาพว่าถ้าท่านสิ้นไปแล้ว
อืม
ของของฉันช่วยพวกเธอได้เธอก็อย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้ฉันบ้างนะ
อืม
เพราะท่านรู้ว่าท่านมีกรรม
ครับ
พระที่เอาศพเอาวิญญาณมาเล่นโดยเจตนาเนี่ยหรือของอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยท่านรู้ว่าผิดนะเว้ยโอ้หลวงพ่อผินะนี่ท่านน่าสงสารนะท่านรู้นะว่า ท่านพระสายกรรมฐานด้วยนะ
ครับ
ท่านรู้ว่าเอาแบบนี้มาใช้เนี่ยมันผิด
อืม
แต่ท่านยอมผิดเพื่อลูกศิษย์ท่านเพราะท่านเป็นห่วงเพราะท่านเขียนแบบหมึกจีนเมื่อกี้ที่พูดให้ฟังอ่ะ
ครับ
ถามว่าผิดพระวินัยไหมผิดนะ แต่ถ้าทางโลกไม่ผิด
อืม ครับ
แต่ถ้าทางสงฆ์ผิด
อืม
แต่ทำไมหลวงพ่อผินะท่านเป็นพระที่แบบคือท่านเคยท่องอธิกรณ์สมัยก่อนเคยเจอพระผู้ใหญ่จะจับสึกหลายครั้งเรื่องแบบเนี้ยว่าท่านให้หวยซ่องสุมผู้คนอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ค้าขายวัตถุมงคลอย่างเงี้ยหนักๆเข้าอ่ะพระผู้ใหญ่สมัยก่อนที่จะจับท่านสึกต้องอาศัยให้ท่านไปบูรณะวัดที่จะล้างได้ถึง30วัด แล้วหลังหลวงพ่อผินะท่านเอาของวัตถุมงคลอาถรรพ์มาใช้เนี่ยนะไม่ใช่ท่านไม่รู้ว่าผิดรู้แต่ท่านยอมผิดยอมมีกรรมเพื่อลูกศิษย์ทุกวันนี้ไง
อ่ะ อืม อืม
ไม่มีคนเข้าใจท่านบอกโหโทษนะพระหาเลยเอานู่นมาเล่นเอานี่มาเล่น
อืม
ก่อนที่ท่านจะด่าใครเนี่ยท่านศึกษาก่อนดีกว่า
ครับ
อย่างโอ้ท่านเนี่ยท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆอ่ะ
ครับ
ท่านเข้าไปศึกษาหลวงพ่อผินะท่านน่ากราบไหว้มากท่านเสียสละมากพอสมควรมากมหาศาล
ฮะ
ถ้าถามมาว่าท่านอยู่ไหนคือสนมลาวไปได้เลยกูบอกไม่ถูกหรอกมึงไปเถอะขับ
ครับ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนี้หาง่ายฮะปัก
ไปเส้น ขับ
GPS ไปเลย
ไปเส้นมิตรภาพเนี่ยตรงไปปุ๊บเนี่ยเลยรู้สึกจะห้องอาหาร
อืม ครับ
บ้านสวนสองเลยไปได้สักพักหนึ่งเลยหนองแคก็ไปสักพักหนึ่งเนี่ย
อ่า ครับครับ
มันจะมีเขียนเลยภาชีนครนายก
ครับ
เบนออกทางคู่ขนานเลย
อืม
ช่องภาชียังไม่เข้าไปเข้าช่องนครนายกแล้ววนไปปุ๊บขับไปปุ๊บตรงไป
ครับ
วัดไทรงาม
อืม
แล้วก็ถึงโรงเรียนไทรงาม
ครับ
ตรงนั้นจะมีสะพานลอยเลยไปหน่อยจะมีป้ายเขียนเขาขาวเลยวัดสนมรามเข้าไปเลย
ครับ อืม
ไปกราบสรีระท่าน
ก็ไปกราบท่าน
ไปกราบศพท่านแต่นี่มันเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะเพราะว่าศพท่านออกมาแล้ว
ครับ อืม
เหลือแต่กระดูกแล้วเขาก็เอากระดูกยัดไว้ในหุ่นขี้ผึ้งอะไรต่างๆแล้วก็ไปกราบไปคารวะท่านท่านชอบกระทิงแดง
ครับ
กากรุงทอง 85คือของที่เราจะไปถวายท่านนะจุดธูป5ดอก
อ๋อ ครับ ฮะ
ที่วัดเขาจัดบริการคือรูปให้ว่าแต่เราดอกไม้เราต้องหาไปเองถ้าหาธูปไปเองได้ยิ่งดีผมไม่ได้ถามไหม
อืมครับ
เฮ้ยเหนื่อยเว้ย
ผมฟังมานะผมสงสัยอยู่ชื่อของการตั้งชื่อดาวก็คือมาจากรูปลักษณ์ใช่ไหมฮะ
เขาก็
อย่างดาวปตท
ขนา ด
อะไรอย่างเงี้ย
ดาวปตทก็คือเหมือนหยดน้ำ
ครับก็คือเหมือนโลโก้ปตทใช่ไหม
ปตทก็เลยว่าดาวปตท
อ๋อไว้ให้จำง่ายๆครับ
แต่จอมพลก็คือมีช่อชัยพฤกษ์ ใช่ป่ะตรงยศทหารท่านตำรวจจะมีช่อชัยพฤกษ์
ครับ อ่าอ่า ครับ
มีจอมพลเล็กจอมพลใหญ่ในสิบในร้อยในพัน
อ๋อ ครับ
มีหมดแล้วแต่เขาจะเรียกอ่ะจริงๆขนาดนั้นโอ้มีหลายพิมพ์มีเล็กมีใหญ่มีอะไรต่างๆโอ้เอาง่ายๆแยกเป็นยุคต้นกับยุคปลาย
ขนาดเลยดีครับขนาดมีหลากหลายมาก ครับ อืม ครับ
แยกเป็นดาวอาถรรพ์กับดาวมหามงคลพอจะได้ไม่สับสน
ครับ
ดาวมหาดาวอาถรรพ์ในยุคแรกผมมีตั้งหลายพิมพ์
อืม
โอ้ไปแยกปวดหัวแต่หา
ก็ต้องไปศึกษากันเองนะ
เอาไปศึกษาเอาเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าที่วัดจะพิมพ์หนังสือรวมเล่มนะ
ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ โอ้ครับ
เล่มมา 2,000 กว่าบาทอันนี้ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ในวัดนะคือไปฉันก็ได้มาแต่ฉันได้ฟรี
ครับ ก็ถ้าใครคิดจะเล่นก็เป็นประโยชน์กับตัวเองแหละไปศึกษาซะ
ไปซื้อเลย มันมีของเก่าของใหม่แล้วของสร้างปัจจุบันก็มีลงอยู่ในนั้นน่ะ
นะฮะ อ่าฮะ
แล้วได้ข่าวว่าเดี๋ยววันที่
ก็เป็นความรู้ด้วย ครับ
65แต่รายการที่ออกไปก็คงจะทันหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
จะเป็นกฐินที่วัดสนมลาว
อ๋อ
ลองเข้าไปเที่ยวกันดูเขาจะใครไปเป็นเจ้าภาพ100เขาจะมีดาวรุ่นใหม่ทำให้ สนับสนุนให้ดวงละ 100 สมนาคุณให้ทำบุญให้ก็ลองเข้าไปร่วมกันลองกราบไปไหว้ถ้าใครผ่านไปเส้นนั้น
อืม โหดีครับ ก็เป็นโอกาสที่ดี
กลับจากอีสานถ้ามันไม่มืดมากลองแวะเข้าไปกราบท่านดู
ครับ
แล้วคุณจะรู้ว่า ใช้คำพูดนี้นะ ไม่ธรรมดาอย่างที่คุณคิด
อืมครับ
มีอะไรถามไหมไม่ถามก็พอเถอะเหนื่อย
อ๋อคงไม่มีแล้วครับเพราะว่าอย่างที่ผมห่วงก็คือเรื่องของความหลากหลายของดาวที่บอกว่ามีเยอะมาก
ให้แยกเป็นสองยุคยุคต้นกับยุคหลังก็ดาวอาถรรพ์กับดาวมงคลพออย่าไปแยกเยอะแยกเยอะแล้วปวดหัว
ครับ ก็ ครับก็อยากให้ศึกษากันนะก็ต้องหาความรู้ด้วยตัวเองอะนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเวลาเราไปได้มาใช่ไหมครับเอามาบูชาโอเคครับถ้าอย่างนั้นเรื่องของ ดาวของหลวงพ่อพินะก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะก็คงแค่นี้
จริงๆมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอย่างนี้เยอะโอ้ถ้าพูดกันนะอาทิตย์หนึ่งก็ไม่จบแต่จริงๆมันลึกวิธีใช้ก็ต้องรู้ลึกแล้วมันถึงจะรู้ว่าใช้ได้ผลจริงเดี๋ยวไว้พบใหม่กันตอนหน้า
ใช่ใช่ครับ ครับ อ่า ครับ ครับผมเดี๋ยวตอนหน้าเจอกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการปรมัยเมศวรเพิ่งเป็นรายการใหม่ ขอแจมนิดนึง ขอฝาก
ครับ
รายการปรมัยเมศวร
ครับผม
เว็บไซต์ปรมัยเมศวรปรมัยเมศวร
ครับ
.com
ครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจฝากไว้ในสายตาคุณฝากไว้ในความคิดของทุกคน
ครับ ครับ ครับ
ถ้ารายการนี้มันมีเศษเสี้ยวที่เป็นสิ่งดีมีประโยชน์ต่อทุกคนมีประโยชน์ต่อครอบครัวคุณ
ครับ ครับ
ขอให้ติดตามขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นปัญหากำลังใจให้หน่อย